เอาละครับ ก็ต้องกล่าวสวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับผม โอเคครับผมเรามาต่อที่ EP ที่ 3 กันเลยนะครับผมเราต้องไปเคลียร์ quest ของทีม Equip นั่นเองนะครับผมการที่จะไปทีม Equip ได้นะครับ เราต้องมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปต่อเลย <coughs> มันจะมีทางแยกเป็น 2 ทางนะครับ ถ้าสมมติว่าเราออกมาจากตรงนี้นะ นี่ถนนที่ 6 ครับผม มันจะมีทางแยก 2 ทางนะ เราต้องไปทางซ้ายนะครับผมนี่ตรงนี้มีพุ่มไม้ด้วย ผมต้องเก็บก่อนเผื่อได้ของดีนะครับ มาครับเราเจอเทรนเนอร์คนแรกครับผม เขาคือใครเอ่ยมาดูกันครับผม Let's Battle และเขาคือบัคแคชเชอร์ชื่ออะไรนะเซลเวสเตอร์นะครับผมเซลเวสเตอร์ส่งมาเป็นเวโนเนตนะครับผมเป็นโปเกมอนธาตุแมลงและพิษนั่นเองงั้นผม Flame Wheel ไปเลยเวล16กับเวล18นะครับผมโอ้โหเวลห่างกันเป็นวานะครับผมและเรียบร้อย โดนเคลเราผมปิดไปแบบคมๆนะครับผมเคลเราผมเลเวล28กันเลยทีเดียว เขาจะสู้ผมได้ยังไงนะครับผมและคิวบนผมเลเวล19แล้วนะครับผม และเขาให้เงินมาอีก384บาทขอบคุณสำหรับเงินนะครับผมไปเลยครับเราไปต่อเลยครับ part นี้เราเล่นทุยไม่ใช่พูดอะไรเนี่ย part นี้เราเน้นไวนะครับผม <coughs> เพราะว่า part ที่แล้วนะครับผมเรามัวจะเสียเวลาเรื่องการฟาร์มเลเวลไปนั่นเอง มาครับผมเราต้องรีบไปไวเลยโพนิต้าครับผมเป็นม้าประเภทไฟนั่นเองนะครับผมเป็นโปเกมอนประเภทไฟนั่นเอง ผม Ember ไปเลยผมเลเวลเยอะนะครับผม Ember ไปทีเดียวก็น่าจะเอ้าเขามี ability ดูดไฟนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยแบบนี้ โอ้โหติดคิดนะครับเขาQuick Attack มา เป็น ability สักอย่างหนึ่งไฟสักอย่างหนึ่งมันจะสามารถดูดไฟจากอีกฝ่ายได้นะครับผม แต่ผมก็ไม่สนนะครับเพราะว่าเคลลาวาผมเก่งมี Quick Attack นะครับและเรียบร้อย แล้วได้ EP มาอีก246โอ้โหเวลจับอยู่แล้วแต่เวลไม่อัพนั่นเอง และอีเวล20แล้วครับผม One to Learn Refresh ครับ และส่งมาเป็นทีดิซ่าทีดิซ่าสักอย่างหนึ่งเทดดิซ่าเป็นโปเกมอนหมีประเภท normal นั่นเอง แล้วผม Ember ไปเลย และเรียบร้อย โอเคครับผมได้ EP มาอีก198ครับผมเลเวล29แล้วเคลลาวา และได้เงินเท่าไหร่ได้เงินอีก336บาท ขอบคุณสำหรับการ battle นั่นเอง ไปต่อเลยครับผม อุ้ย เจอโปเกมอน เจอเป็นไลฮอนครับผม ไลฮอนเป็นโปเกมอนประเภทหินและดินนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีโปเกมอนที่ชนะธาตุไฟนะ ผมแนะนำไลฮอนเลยครับผม ไลฮอนตัวนี้สามารถชนะยิมไฟได้สบายสบายอย่างชิวๆเลยนั่นเอง และเจอเทรนเนอร์คนต่อไปครับผม เป็นผู้ชายคนนี้มาเลย Let's battle และคุณคือใคร คุณจะใช้โปเกมอนอะไร คุณคือ Student Johnson นะครับผม ส่งมาเป็นซูแบทเป็นโปเกมอนประเภทพิษและบิน เป็นโปเกมอนค้างคาวนั่นเอง เรา Flame Wheel ไปแล้วกัน เลย Flame Wheel และเรียบร้อยซูแบทเรียบร้อยนะครับผม และเขาส่งมาเป็นซูแบทอีกตัวหนึ่งโอเค โอเค ซูแบทเหรอซูแบทเหรอ แล้วผม Flame Wheel ไปเลยครับ และเรียบร้อยเอ้ยผมซื้อ Repel มาเออผมว่าแล้วผมลืมอะไรผมซื้อ Repel มาเองแต่ถ้าใครอยากเล่นเข้าไปสู้กับบอสไวๆนะครับผมแนะนำให้ซื้อ Repel มาด้วยนะผมลืมเลยผมลืมไปได้ไงวะเนี่ยแต่ Flame Wheel โอ้โหเขามี Detect ครับผมป้องกันตัวเองได้หนึ่ง turn นั่นเอง Detect ก็คือคล้ายๆท่า Protect อะครับแต่แค่ชื่อมันไม่เหมือนกันนะจ๊ะและ Ember ไปเลยพ่นไฟและเรียบร้อยได้ EP ใหม่153หน่วยนะผมไอพราทัสเมื่อกี้มันเป็นโปเกมอนประเภท normal นะเนาะลืมบอกเลยแล้วได้เงินมาอีก448บาทนะครับผมไปเลยครับเข้าไปเลยนี่นะครับเราต้องเข้าไปในภูเขาไฟนะครับผมแต่ว่าผมลืมซื้อ Repel มาเดี๋ยวผมซื้อมาแล้ว Repel เหมือนยังไม่ได้ซื้อ Repel มานะมันจะช้านิดนึงนะครับถ้าไม่ได้ซื้อ Repel เนี่ยคือแบบข้างในมันจะมีโปเกมอนเยอะมากเลยนะครับโอเคโอเคและคนนี้ส่งมาเป็นผู้ชี้หน้าโปเกมอนทุยโปเกมอนหมาประเภทเนาะเอ้ยอะไรเนี่ยและเขาส่งมาเป็นผู้ชี้หน้านะครับผมเป็นโปเกมอนประเภทความมืดนั่นเองและ Ember ไปเลยและเรียบร้อย critical hit นั่นเองรออะไรนะครับผมมาเลยมาเลยมามีใครอีกไหมและเขาส่งมาเป็นซูแบทครับผมมาเลยซูแบทเดี๋ยวนี้ซูแบทมันเกลื่อนจังเลยมีแต่คนใช้ซูแบทกันแต่ไม่เป็นไรผม Flame Wheel และเรียบร้อยและได้เงินมาอีก600บาทครับผมไปเข้าไปเลยคลิกเข้ามันครับผมเราต้องไปเคลียร์ quest นะครับไปเลยครับเราต้องรีบไปนะครับก่อนที่จะเจอโปเกมอนนะโอเคมาครับเจอเทรนเนอร์คนแรกของในถ้ำนะครับผมเป็นทีมอีคลิปนั่นเองทีมอีคลิปเขากำลังจะก่อการร้ายนะครับเขาเลยมีลูกน้องมาดักรอไว้เยอะมากเลยนะครับผมเมสันใช่ปะเขาชื่อเมสันหรือเปล่าเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับสลักมาครับผมสลักมาตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่มี ability ดูดไฟหรือเปล่า Ember เลยครับปอมโอ้โหไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่และเขาเป็น Harden ครับผมเพิ่ม defense ตัวเอง1ระดับนั่นเองสลักมาตัวนี้เป็นโปเกมอนหอยทากนะครับผมประเภทไฟนั่นเองและเรียบร้อยครับผมและ EP มาอีก171ครับ มาเลยมาเลย อย่าพูดไม่ให้เสียเวลานะครับผมเราสู้เรื่อยๆเลยครับผม โอเคมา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  เจอเอครับผมทีมอีคิปกรันเจ ส่งมาเป็นซูแบทครับผมเลเวล15ถ้าเจอพวกซูแบทแบบนี้จะไวหน่อยนะครับเพราะว่าซูแบทนี่มัน ตัวบางเฉียบมากเลยครับ มันเป็นค้างคาวตัวเล็กๆอะเนาะมันเลยไม่ได้ถึกมากนะครับและเรียบร้อย นะครับผมได้ EP ใหม่157ครับผมและส่งมาเป็นกริมเมอร์ครับผมกริมเมอร์เป็นโปเกมอนประเภทพิษนั่นเองแล้วผมเอมเบอร์เลยพ่นไฟ และเรียบร้อยไม่ร้อยอะไรเนี่ยเฮ้ยดุนท่า disable ครับผมเขาปิดผนึกท่าเอมเบอร์ผมนะครับผม แต่แล้วไงครับผมผมกด Flame Wheel ไปโรย และเรียบร้อยกิมเมอร์นะครับผมแตกสลายกลายเป็นผุยผง และได้เงินมาอีก208หน่วยครับผมเอ้ยไม่ใช่ได้ EP มานะครับและได้เงินมาอีก600บาทนั่นเองไปครับไปเรื่อยๆเลย ไปไปโอเคมาครับเทรนเนอร์คนต่อไปครับผม Let's Battle และเขามีชื่อว่าลุยลุยเหรอ ลุยแล้วกันส่งมาเป็นอีแคนส์ครับผม เป็นโปเกมอนพิษนะครับผมเป็นโปเกมอนพิษนั่นเองเป็นงูนะเป็นงู ร่างสองเป็นงูจงอางนะ เชื่อมและเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ชนะง่ายมากครับผมเพราะว่ามีโปเกมอนตัวเดียวนั่นเอง โอเคโอเคไปต่อเลยครับ มาเลยมา ปึ๊บเจอเป็นเทรนเนอร์คนต่อไปครับผมเป็นทีมเอชีเหมือนกันนะครับชื่อว่าลุยเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้คนนั้นคนเมื่อกี้ไม่ได้ชื่อลุยเหรอหรือว่าคนนี้ชื่อลุยสรุปชื่ออะไรกันแน่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ และส่งมาเป็นนูเมลครับผมผมกดพ่นไฟ ชื่อไม่เรียบร้อยเครื่องหลอดนั่นเอง และส่งมาเป็นเนมิจูดโอ้โหโคตรแรงมันนี่จุดเจ็ด โคตรจะแรงไอ้บ้าเอ้ย งั้นผม Flame Wheel ไปเลยแล้วกัน Flame Wheel และเรียบร้อย และได้ EP มาอีก196ครับผม ชึบชึบชึบและส่งมาเป็นนูเมลอีกตัวนึงครับผม จับแต่นูเมลนะเนี่ยคนนี้ แต่นูเมลผมไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่มันเก่งอ่ะ มันเก่งเพราะมันมีธาตุดินเมื่อกี้ครับแมกนิจูดอะแมกนิจูดมันเป็นธาตุประเภทดินนะโคตรแรงเลย Flame Burst ครับผม ถ้า Flame แบบนี้พอทนได้ครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ และ Ember ไปเลยพ่นไฟ และเรียบร้อย และ EP ใหม่ก็196ครับผม เดี๋ยวส่งมาเป็นนูเมลได้ไหมส่งมาเป็นซูแบทได้หรือเปล่าฟูบอลเวล20แล้วครับ ส่งมาเป็นซูแบทเออจริงด้วยว่าอะไรเชียว และเอ็มเอ้ยและ Flame Wheel ไปเลยครับผม Flame Wheel กรุงล้อเพลินนั่นเองและเรียบร้อยซูแบทนะครับผมแต่สลายกลายเป็นผุยผงได้ EP ใหม่157นะครับ และจบการ battle เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณสำหรับการ battle ครับผมทีมอีคิปนะไปต่อเลยไปต่อเลยป่ะ ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว ปังโอ้โหเจอเรื่อยๆเลยเจอเป็นทอโคครับผม สมาเคียวอ่ะ ไม่ต้องการนะไม่ต้องอยากสู้ไม่อยากสู้ด้วยอ่ะไปดีกว่ารีบไปนะเรารีบไปนะ โอเคครับผมนี่ครับและนี่คือบอสทีมอีคลิปนะครับเป็น mini boss เอง เขาจะใช้ Red Orb นะครับในการปลุกกราวดอนมานั่นเองนะครับผม แล้วเขาก็จะบอกนะครับว่าไอ้ใต้ด้านล่างลาวาเนี่ยมันจะมีพลังลึกลับซ่อนอยู่นั่นเองเราพวกเราทีมอีคลิปนะครับผมต้องการที่จะปลดปล่อยพลังนั้นออกมายังสู่โลกใบนี้นั่นเองนะครับผม แอดมินเฮลลี่นะครับใช่ชื่อเฮลลี่ปะสมมาเป็นฮอนเนตครับผมฮอนเอตนะครับเป็นโปเกมอนประเภทผีกับเหล็กนั่นเองนะครับผม เป็นโปเกมอนดาบนั่นเองนะครับดาบผี งั้นผมขอเป็น Ember ไปแล้วกันนะ พ่นไฟ และเรียบร้อยเหล็กมันแพ้ไฟนะครับ และได้คีมอีก136นะครับผมเรียบร้อย เลเวล30กันเลยทีเดียวเคลลาวานะครับผมอีวีเลเวล21นะครับผม เขาส่งมาเป็นวูลาบี้นะครับเป็นโปเกมอนประเภทบินและความมืดนะจ๊ะผม และผม Ember ไปเลยไม่มีใครต้าน Ember ของผมไหวนะครับในวินาทีนี้นะครับ และไม่เรียบร้อยกำลังจะบอกเลยว่าไม่มีใครต้านไหวมันกันได้ยังไงแล้วผม Flame Wheel และเรียบร้อย critical hit ครับผม ใน EP ใหม่296ครับผม และตัวสุดท้ายที่เขาจะส่งมาเป็น ลูน่าโทนครับผมเป็นโปเกมอนพระจันทร์นะครับผมเป็นโปเกมอนประเภท หินและพลังจิตนั่นเอง แล้วเรากด Ember ไปเลยพ่นไฟน่าจะตีประมาณสัก 2-3 ทีนะประมาณนี้ ไม่แล้วน่าจะ 4-5 ทีเลยนะครับ Hypnosis ครับผมทำให้ผมหลับแล้วผมโรบได้ แล้วผมกด Ember อีกสักรอบหนึ่ง พ่นไฟ เหอะเครื่องหลอดแล้วน่าตีประมาณสัก4ทีครับ โดน Rock Polish ครับผม Rock Polish จะทำให้ ผู้ชายนะครับโดน buff speed ไป2ระดับนั่นเอง แล้ว Ember อีกสักรอบหนึ่งเติมโอเคอีกรอบสุดท้ายครับผมมาดูกันว่าจะตายหรือเปล่าโดน Hypnosis ไปโอ้โหหลับครับผม แบบนี้มันจะทำให้เราเสียเวลานะครับผมไม่ได้แล้วผมต้องรีบตื่นนะครับ ตื่นมาเคียววาตื่นมาสิ ตื่นมา และเขากดเป็น Psywave ครับผมยิ่ง โปเกมอนผมเยอะกว่าอีกฝ่ายเท่าไหร่ Psywave จะ damage แรงขึ้นเท่านั้นครับผมและเคียววาตื่นแล้วและกดมาเป็น Flame Wheel และเรียบร้อย ลูน่าโทนแตกสลายกลายเป็นผุยผงนะครับผมได้ EP ใหม่594นะครับผม และจบการ battle นะครับผมซีสกุลเลเวล20ขอบคุณสำหรับการ battle นะครับผมได้เงินมา1,440 บาท และซิกซากุลผมกลายร่างครับผม ซิกซากุลผมกลายร่างเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันว่าจะกลายเป็นตัวอะไรนะครับผม และซิกซากุลกลายร่างเป็น ซิกซากุลกลายเป็นไลนูนนะครับผมไลนูนหรือว่าลินูนนั่นเอง ไลนูนเป็นโปเกมอนประเภท normal นั่นเองนะครับผม โอเค นี่ครับถ้าใส่ Red Orb นะครับ เป็นการปลุกกราวดอนออกมานั่นเอง แล้วครับปลุกกราวดอนออกมาแล้ว ฟึ่งกราวดอนครับผมโปเกมอน ตำนานนะครับผมเป็นประเภท ดินนั่นเองนะครับเขาว่ากันว่ากราวดอนนะครับเป็นโปเกมอนที่ปกปักรักษาแพร่ไอผืนดินแถวนี้นะครับผมผืนดินของโลกนะครับเป็นกราวดอนนี่แหละเป็นคนสร้างผืนดินของโลกขึ้นมานะครับผม นี่นะครับผมและกราวดอนก็จะคำรามใส่และเรียบร้อยครับผมผมหลุดไปเลยและวิ่งกระเจิงเลยครับผมเรียบร้อยและ หัวหน้ายิมไฟนะครับผมจะมาขอ Red Orb คืนนะครับผม แล้วก็จะไล่ให้กราวดอนนะครับผมสงบสตินะแล้วก็ลงไปได้แล้วไปพักผ่อนนะ และกราวดอนก็จะคำรามตอบรับนะครับผมแล้วก็กลับไปเป็นที่เรียบร้อยกราวดอนก็ยังไม่ไหวกับหัวหน้ายิมนะครับผม โอเคโอเค แล้วเขาก็จะขอบคุณเรานะครับผมอันนี้หัวหน้ายิมไฟนะครับแล้วก็จะให้เราไปสู้ที่ยิมไฟได้เลยนะจ๊ะ แต่ผมขอฮิวก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาฮิวกันก่อนดีกว่า จึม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  ตึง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 ขอบคุณสำหรับการฮิวนะครับคุณจอยขอบคุณมากครับ ไปเลยครับผม โอเคเราขึ้นมาตรงนี้ครับผมจะมียิมไฟอยู่นั่นเองตอนแรกยิมไฟมันยังไม่เปิดนะครับเราต้องไปชนะทีมอีคิปในถ้ำนั้นในภูเขาไฟนั้นมาก่อนนะครับถึงจะชนะถึงจะเปิดยิมไฟได้นะครับ พูดอะไรวะนี้ลนไปหมดนะครับมาครับผมยิมไฟ Let's Battle ต้องปรับกูไปนะครับปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอเคมาคนแรกครับผม เราเน้นไวนะเราเน้นไวเลย เซิร์ฟเลนส์ไพโลเลนส์นะครับผมส่งมาเป็นสลักมาครับผม โอเคน่าจะไม่มี ability ดูดไฟหรือเปล่าสลักมาถ้าผมจะไม่ผิด Ember ไป จึง โอ้โหเกือบแตกนะครับแต่ไม่แตกนะ เขากดมาเป็น Ember เหมือนกันโอ้โหเหมือนจะแรงแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับแล้วกด Quick Attack เลย และเรียบร้อยสลักมา โดนผมซัดนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยไปนะครับผมและตัวต่อไปเขาก็จะเป็นสลักมาเหมือนกันนะครับผมเขามีสลักมาตั้ง3ตัวเลยทีเดียว มาทงมาเถอะนะครับสลักมาไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับ กด Ember ไปพ่นไฟ เออหือไม่เรียบร้อยระเบิดกระติ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาเป็น Rock Throw โคตรจะแรงไม่ได้แรงมากนี่เอง แล้วผมกดเป็น Quick Attack นะครับผมและเรียบร้อย นะผมได้ EP มาอีก171นั่นเอง โอเคโอเค ส่งมาเป็นสลักมาตัวสุดท้ายนั่นเองครับผมและเรากดเป็น Ember และไม่เรียบร้อยเช่นกันนะครับผมเลือดสีแดงตลอดเลย แล้วเขาก็กด Ember สวนกลับมาพ่นไฟเหมือนกัน แต่ไม่คันสักเท่าไหร่แล้วผม Quick Attack เหมือนเดิมตามสูตรนะครับผม และเรียบร้อยเทรนเนอร์คนแรกก็ไม่ได้ขนามือสักเท่าไหร่นะครับแค่เสียเวลาไปนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคโอเคแล้วได้เงินมาอีกเชียวแล้วก็สแปดนะครับขอบคุณสำหรับการ battle นะครับ แล้วเรากดปรากฏเลยครับอ้าวเอ้า อย่าตายนะผมถ้าเหยียบเลเซอร์ไปก็คือต้องเริ่มใหม่นะครับเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยนะเองเอาปีนขึ้นมาเลยครับผมแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดมาตรงนี้อ้าว โอเคเราใจเย็นนะเราจะไม่เล่น speedrun แหละ speedrun เป็นคำพูดต้องห้ามนะครับเวลาเล่น speedrun ทีไรนะครับก็จะเป็นแบบนี้พลาดตลอดเลย ชึบชึบโอเคโอเค มาผมเทรนเนอร์คนต่อไปคือคนนี้นั่นเอง เขาจะโบกมือรอเรานะครับผมแล้วเขาจะส่งมาเป็นชาเมเรียนนั่นเองใช่หรือเปล่าเนี่ยผมชาเมเรียนเป็นโปเกมอนประเภทไฟนะครับผมเป็นร่างวิวัฒนาการจากฮิโตคังเงะหรือว่าชา อะไรเอ่ย ชาสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ เปิ้ง Ember ไปโอ้โหไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับผม และเขากดมาเป็น Ember เหมือนกันนะครับผมเปิ้ง ไปเลยครับผมแล้วผมกด Ember เปิ้ง และเรียบร้อยครับผมติดคีย์ครับผมเรียบร้อยพ่นไฟติดคีย์เรียบร้อยเลยได้ EP ใหม่547นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณสำหรับการ battle นะครับผม โอเคไปต่อเลยครับไปต่อเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาครับผมเทรนเนอร์คนนี้เป็นใครเอ่ย มาสู้กันมันจะมีเทรนเนอร์เยอะมากนะครับยิมไฟนะครับผม มันเขาให้เราฟาร์มไว้ก่อนจะไปเจอหัวหน้ายิมนั่นเอง ประมาณนี้ประมาณนี้ และส่งมาเป็นโพนิต้าครับผม โพนิต้าตัวนี้มี ability ดูดไฟนั่นเองงั้นผมขออนุญาตเป็น Quick Attack ครับ Quick Attack ไปเลยพุ่งชน แต่โดนทัชซ้ำมาครับผมไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่ไม่ค่อยสะเทือนนะครับผมและ Quick Attack อีกสักรอบหนึ่ง และเรียบร้อยเอ้ยไม่ร้อยได้ไงนะครับโดน Tail Whip มานะครับลด defense ผมนะครับหนึ่งระดับนั่นเอง กด Quick Attack อีกสักรอบหนึ่งนะครับ และเรียบร้อยของจริง ได้ EP Max 298นั่นเองนะครับผม โอ้คิวโบเลเวล21แล้วคิวโบเรียนท่าบูมแรงได้นะครับบูมแรง เรียนเลยเรียนเลยบูมแรง เออบูมแรงนะครับบูมแรงอยู่เรียนท่าแทนท่าไหนดี เรียนแทนท่านี่ละกัน Tail Whip นะครับผม โอเคคิวโบน ได้ท่าบูมแรงเป็นที่เรียบร้อย และไพโรโคนะครับผมส่งมาเป็นเลดเลวนะครับส่งมาเป็นเลดเลว จะอีกฝ่ายจะไม่สามารถกินไอกินเบอร์รี่ได้นั่นเองแต่ผมไม่ต้องการนะผมกด Ember พ่นไว้ โอ้โหมันจะเขาส่งมาเป็นเอ้ยเขากดมาเป็น Work Up ครับผม buff ตัวเองนะครับหนึ่งระดับนั่นเอง buff Attack กับ buff Special ตัวเองหนึ่งระดับนะครับผม เป็นท่าที่เก่งนะครับผมแต่ว่ามันใช้ไม่ถูกจังหวะและเรียบร้อย และเคียวลาวาเก็บไปงามๆนะครับ2ตัวนะครับผมและเคียวลาวาผมเลเวล31นะครับผมได้ท่า Swift มานะครับผม Swift เป็นท่า normal นะครับผมเป็นการอะไรSpeed Star ประมาณเนี้ย ถ้ามันเป็นชื่อภาษาไทยครับมันจะชื่อว่า Speed Star นะครับผม และเรียนท่า Defense Claw เลยครับผมเรียนเทนท่า Defense Claw นะครับผมได้ท่า Swift มาเป็นที่เรียบร้อยและชนะมาอย่างง่ายดายนั่นเอง โอเคโอเค ต่อเลยชึบชึบห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดนี่คือเดินมาไกลเลยครับปึ้ง ปังปังปังโอเคโอเค ผมอยากส่งมาเป็น คีย์บอร์ดแล้วกันผมอยากให้คีย์บอร์ดมาฟาร์มเลเวลบ้างนะครับ โอเค และโคเนอร์ทุยและเทรนเนอร์ก่อนถึงคนสุดท้ายนะผมจะส่งมาเป็นทอโคเต่าไฟนั่นเอง และจะมี ability เรียกแดดครับผม Drought นะครับผมทำให้โปเกมอนถ้าโจมตีประเภทน้ำ damage เบาลง แต่ว่าถ้าโจมตีประเภทไฟจะ damage แรงขึ้นนั่นเอง ผมบูมมะเร็ง เสริมเสริม เรียบร้อยบูมมะเร็งไปนะครับตี2ทีนะครับเกือบแตกนะครับผมแล้วโดน Smoke Screen นะครับทำให้ค่าความแม่นยำของผมลดลงนั่นเอง แต่ผมไม่กลัวนะครับผมกด Bone Club เลย และปาไปแล้ว1รอบและเรียบร้อย Bone Club นะครับผม นี่ครับคิวโบนะครับถ้าใครไม่มีตัวเก่งๆก็แนะนำคิวโบอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโปเกมอนประเภทดินนะครับผมเก่งมากเลยนะครับและอีวีเลเวล22แล้ว แล้วได้เงินมาอีก814นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบโอเคมา ขออนุญาตสลับเป็นเคลาวาก่อนนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนตัวแรกเขาน่าจะมีโปเกมอนที่มี ability intimidate นั่นเอง และไอคิวโบนผมนะครับมัน โจมตีเป็นกายภาพนะครับ intimidate มันจะลดกายภาพเรานะ แล้วส่งมาเป็นลิทเลโอครับผมมาเหมือนผมจำผิดนะ เดี๋ยว22กันเลยทีเดียวเชียว แล้วผม Ember ไปเลย จึง โอ้โหไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็ไป Take Down ครับผมอื้อค่อนข้างจะแรง แล้วเขาโดน damage Recoil ด้วยนะผมโดน damage สะท้อนกลับมาตัวเองนะผมแล้วผมกด Swift แล้วกัน Swift ไปซึ่งโอ้โหแรงกว่าเยอะ แล้วโดน Overheat มาผม ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับ และผม Swift อีกสักรอบหนึ่งนะครับ และตืมเรียบร้อยลิทเลโอนะครับ ได้ทีมอีก348นั่นเอง และไลนูนนะครับผมเลนูนสักอย่างหนึ่งนะครับผม เลเวล21เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาส่งมาเป็นนี่ครับผมกลาดี้นั่นเอง Glow Light Glow Tide Glow Light สักอย่างหนึ่งนะครับผมมี ability Intimidate นะครับผม เป็น ability ที่ผมกลัวที่สุดเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวผมไปตีกายภาพหมดเลยนะครับทั้งทีมเนี่ย และ Ember ไปก่อน ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่และกดเขากดมาเป็น Flame Wheel นะครับผมไม่ค่อยเข้าเหมือนกัน และผมกดเป็น Swift แล้วกันนะครับผมเผื่อจะแรงขึ้น และ Swift ผม Speedster และไม่เรียบร้อยเลยนิดนึงและ Overheat มาหลบได้ครับผมเรียบร้อยโอ้โหเคียวลาวาผมนี่มันเก่งจริงๆและผม Quick Attack มานะครับผมและเรียบร้อยการดี้เขานะครับผมหลับแน่นิ่งไปเลยนะครับ และตัวสุดท้ายก็จะส่งมาเป็นแมกมานะครับผมเป็นโปเกมอนประเภทไฟนั่นเอง ผมขออนุญาตเอาคิวโบนมารับแล้วกัน ผมไม่อยากให้คิวลาวาผมยื้อไปมากกว่านี้นะครับ โอเค โอเค ส่งมาเป็นแมกมานะผมเลเวล25เลยทีเดียว งั้นผม ลองบนขับไปก่อนแล้วกัน แล้วเขากดมาเป็น attack ผมเป็น attack ไม่ได้แรงมากนะครับผม แล้วผมบนขับไปหนึ่งรอบ เออเฮ้อคิดเข้าคิดครับผม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแล้วผมบูมแรงอีกสักรอบหนึ่ง แล้วเขากดมาเป็น overheat เออเออเออผมเรียบร้อยเลย โคตรแรงนะครับ และผมไม่กลัวแล้วผมมีเคลาวาอยู่นั่นเอง งั้นขออนุญาตกดเป็น Ember ไปเลยนะจ๊ะ และเรียบร้อย critical hit เหมือนกัน และชนะยิมไฟมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม มีการเสียสละแค่หนึ่งชีวิตนะครับผมแต่ต้องขอบคุณนายมากนะ ถ้าไม่มีนายเนี่ยเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับผม โอเค ได้เงินมาอีก 4,000 ครับผม ชนะยิมไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หัวหน้ายิมไฟ เข็มกลัดยิมไฟ ได้มันมาแล้ว let's go yes sir ได้ TM 50 มาด้วยนะครับผม เป็น Overheat นั่นเอง ชึบชึบแล้ววิธีไปลงไปด้านล่างง่ายๆนะครับผม เรานี่นะครับ เดินเหยียบลาวาเลยนะครับผม โอเค ชนะแล้วนะครับ ยิมไฟนะครับ ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับผม ต่อไปเราต้องไปเมืองนั้นนะครับผม นี่ไปตรงนู้นเลยนะครับ มันจะมีเป็นทางต่อไปนะครับ แต่ว่าผมขอไปฮิวก่อนแล้วกันนะ ชึบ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 มาฮิวก่อนเลย ตึงตึงตึง ชึบ ตึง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  ขอบคุณนะครับคุณจอย ขอบคุณสำหรับการฮิวโปเกมอนนะครับผม โอเค เราจะไปเมืองต่อไปกันนะครับผม ไปเลย let's go let's go ปะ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 ไอ้ก่อนจะไปเมืองต่อไปนะครับผม คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 4 นะครับผม see you.